ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงตัวอย่าง Resident Evil Village นะคะที่อยู่ใน PlayStation ห้า ค่ะ ก็ตอนนี้ PlayStation ห้า เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวนะคะ แล้วก็มีการลง Resident Evil Village มาให้เราลองได้ดูกันนะคะ ก็แล้วเขาใช้ชื่อหัวข้อว่านอกกรอบความคิดจากตัวอย่างอีกแค่สองนาทีค่ะ เรื่องราวของเขาเนี่ยกำลังจบลงเนี่ยคือการจั่วหัวนะคะ ตัวอย่างเกมที่มีคนเนี่ยรอมากที่สุดนั่นก็คือ Resident Evil ภาคต่อนั่นเองค่ะ จากการเปิดตัว Resident Evil สำหรับ PlayStation ห้า เนี่ยเขาก็ใช้ชื่อว่า Resident Evil Village นะคะ แต่มันแอบแฝงไปด้วยเลขแปดอ่ะ ก็เอากับ Capcom สิ เหมือนเดิม เหมือนภาคเจ็ดอ่ะ คือใช้แบบแบบ เออกลับเหมือนเดิมเป็นเลขเจ็ดอะไรแบบเนี้ย ก็แล้วเนี่ยก็นั่งดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็พบว่า อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นความรู้สึกและข้อสงสัยของกรัฐที่มีต่อเทรลเลอร์ Resident Evil ภาคใหม่ คือตัวใหม่แล้วกันนะ จากตัวอย่างที่เปิดออกมาเนี่ยรวมถึงเนื้อหาเบื้องต้นนะคะ มันก็คือเรื่องราวต่อจาก Resident Evil ภาคเจ็ดอะค่ะ มันคือเรื่องของอีธาน ซึ่งเกาลัดเนี่ยก็เคยบอกไปในทุกครั้งแล้วนะว่าเกาลัดเนี่ยไม่นับ Resident Evil เจ็ด เนี่ยเป็นไทม์ไลน์หลักของ Resident Evil อะเกาลัดรู้สึกว่ามันเหมือนกับแบบ ภาคขยายหรือภาค side story ของพวกเหมือนเวโรนิก้าหรือแบบ Revelation มากกว่า ถ้าเราตัดเรื่องธีมออกไป ซึ่งวงเล็บบอกว่ามันเลอะเทอะมากๆอะนะออกไปเนี่ย แล้วก็จากตัวอย่างของ Village เนี่ย มันก็ทำแบบเดียวกันในทุกสูตรที่เคยทำกับภาคเจ็ดนะคะ คือ Resident Evil เจ็ด เนี่ย มันคือเกมอะไรสักอย่างที่แบบอยู่ดีๆอ่ะก็เอาโลโก้ Umbrella กับใครก็ไม่รู้อ่ะมาแปะตอนสุดท้ายแล้วก็โดดลงมาบอกว่า I'm Redfield อ่ะเพื่อสนับสนุนการขาย วี อาร์ นั่นเอง ทีนี้เนี่ยและเก่ารัฐเนี่ยก็ยังไม่เชื่อนะ ก็คือไม่เชื่อว่า Capcom เนี่ย คิดว่า Capcom ไม่กล้าพอที่จะทำแบบเดียวกันนี้อีกครั้งหนึ่งอะกับเกมที่บอกว่าเป็นภาคแปดของซีรีส์นักเล่นเกมที่โหยหาที่สุดค่ะ สำหรับเกาลัดเนี่ยโหเห็นแล้วมันรู้สึกบั่นทอนความจงรักภักดีที่มีต่อ Resident Evil ไปเลยนะ อีกหลายๆขุมค่ะ เมื่อ Capcom เนี่ยต้องการการตลาดมากกว่าศรัทธาของสาวกที่ติดตามนั่นเอง จากตัวอย่าง Resident Evil Village เนี่ยมันคือภาคต่อของอีธานนะคะ ที่ทำมาเพื่อ วี อาร์ บน เพลย์ สี่ อ่ะ แต่ทว่าเก่ารัดว่านะ มันยังอยู่ในการพัฒนาช่วงคาบลูกคาบดอกค่ะ มันก็เลยต้องข้าม step มาเป็น เพลย์ ห้า เลยค่ะ แล้วก็เลยพยายามใส่เลขแปดโรมันน่ะลงไปแบบเนียนๆ เพื่อกระตุ้นการขาย ps5 ไปในตัวด้วยค่ะ ซึ่งมันได้ผลไหมคำตอบก็คือมันได้ผลแน่นอนค่ะ ถึงนักเล่นเกมหลายคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแบบเกาลัดนะ แต่หลายคนเนี่ยเขาก็ยังรักอะไรที่มันแบบเหนียวแน่น คือเอาอะไรมาป้อนให้ก็รักหมดอะนะ ในขณะที่เกาลัดนะสำหรับตัวเกาลัดก็รู้สึกไม่ happy กับตัวอย่างอะ แต่พอเกมมาก็เล่นนะ แล้วมาว่ากันอีกทีว่าเกมมันดีหรือไม่ดี นะ ซึ่งการหลุดธีมแบบไปไกลมากอะในธีมของ Resident Evil เนี่ยจริงๆมันคืออาวุธชีวภาพ แล้วในเวลามันคืออาวุธชีวภาพในเวลาปัจจุบันอะ ตอนเจ็ดเนี่ยมันยังพอรับได้นะ แต่แต่ตัวอย่างภาค Village เนี่ยมันมันดูแบบมันย้อนยุคมากอะค่ะ มันเหมือนกลับไปยุคล่าแม่มดอะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือน Resident Evil โดยมาตรฐานเหมือนประมาณดูแบบ เหมือนเราดู The Blair Witch Project อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ส่วนพี่คริสเรดฟิลด์เนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาก็ได้กินยาไทรอยด์มาแล้วค่ะ ครั้งที่แล้วที่กดแล้วบ่นบอกว่าพี่คริสเนี่ยโดดลงมาเป็นไทรอยด์แล้วหน้าตาเนี่ยเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กดูแบบไม่เป็นเรดฟิลด์อ่ะไม่เหมือนพี่คริสมากเลยนะ ซึ่งภาคนี้นะคะพี่คริสเรดฟิลด์รอบนี้เขาก็ได้กินยาไทรอยด์กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็ทำให้อาการดีขึ้นนะคะ และการเปิดตัวเนี่ยก็ค่อยดูเป็นคริสหน่อยอ่ะคือมีความนิ่งเหมือนแบบ เหมือนที่คริสควรจะเป็นอะไม่ใช่แบบโดดลงมาแล้วเลิกกัน I'm Redfield อะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่นิสัยของคริสนะคะตอนที่เขาลงจากฮอในภาคเจ็ดลงมา เหมือนมาพูดด้วยแบบแก้มตอบๆตาปนๆว่าแบบ I'm Redfield อะไรแบบนี้ นะแล้วก็สุดท้ายนะคะคำจั่วหัวของวิดีโออย่างเรื่องราวของเขากำลังจะจบลงเนี่ย ซึ่งคำนี้มันเป็นกึ่งๆไว้อะไรอ่ะมันแปลว่าจะต้องมีบางคนเนี่ยต้องไปซึ่งแว็บแรกตอนแรกเนี่ยเกาลัดเนี่ยสังหรณ์ใจว่าจะเป็นคริสค่ะแต่พอมาคิดอีกทีเนี่ยเกาลัดว่าน่าจะเป็นอีธานนะสำหรับตัวเกาลัดนะคิดว่าน่าจะเป็นอีธานพอภาคเจ็ดกับภาคแปดเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวส่งเสริมการขายอะค่ะแล้วก็เป็นตัวคั่นเวลาเพื่อรอภาคหลักที่สมบูรณ์นะคะการตัดอีธานทิ้งไปในภาคนี้เนี่ยมันก็อาจจะให้จบเรื่องราวตรงนี้ได้สวยๆส่วนแบบคิดเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ใช้ดึงเงินแฟนๆได้อยู่ต่อไปอะไรประมาณนี้ นะคะแล้วในภาคแปดเนี่ยอาจจะเป็นจุดจุดเชื่อมเรื่องต่อไปนะแล้วก็ในภาคละเรื่องที่แบบควรจะเป็นอ่ะเช่นคริสเนี่ยมันอาจจะแบบเปลี่ยนไปแบบเดียวกับสูตรของริวใน Street Fighter อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าในเวลาปัจจุบันเนี่ยหลังจากแบบ สิ้นเวสเกอร์ไปแล้วค่ะเขาพยายามที่จะสร้างผู้ร้ายหลักหลายรอบหลายภาคมากๆที่พยายามที่จะดึงดันผู้ร้ายที่มันแบบให้มันเหมือนเวสเกอร์ขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้อะค่ะนะคะซึ่งพอสิ้นเวสเกอร์ไปมันยังไม่มีผู้ร้ายหลักคนไหนเลยที่มันน่าสนใจมากพอที่จะขึ้นมาเป็นแบบ The Boss ได้อะค่ะนะถ้าภาคแปดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของคริสเนี่ยคริสก็อาจจะกลายเป็นตัวร้ายแทนก็ได้นะมันก็อาจจะเป็นการขายต่อยอดของคนที่เฝ้ารอต่อได้ด้วยนะคะ ถ้าคริสเนี่ยแทนที่เวสเกอร์แล้วเขาเนี่ยต้องสู้กับจิลหรือแคร์นะในส่วนนี้เนี่ยอันนี้คือความน่าจะเป็นในมุมของที่กอลัดคิดนะมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรอกก็แค่คิดเฉยๆนะว่ามันมันอาจจะแบบถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ที่จะแบบมีตัวร้ายตัวใหม่มาแทนแล้วแบบเฮ้ยทำให้ให้คนมันซึมซับแล้วรู้สึกได้อะไรประมาณนี้เพราะตอนนี้มันยังไม่มีตัวร้ายอะไรที่แบบ คือภาค Revelation ตัวร้ายก็หายไปเลยแล้วผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่เลี้ยงที่แบรี่เอาไปเลี้ยงก็เหมือนจะเป็นตัวร้ายที่จะเป็นเวสเกอร์ผู้หญิงก็หายไปอีกคือคือมันเหมือนกับว่าจบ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 ไปอะจนแบบมันมันไม่มีตัวร้ายหลักเหมือนเวสเกอร์เหมือนแบบที่มันต้องเป็นแล้วอะคือเขาพยายามสร้างสร้างสร้างแต่มันก็ไม่ไม่มีแบบ ให้มันเกิดสักทีอะนะคะพอหลังจากเวสเกอร์ตายมันก็ไม่มีตัวอะไรมาแทนไง นะสรุปสำหรับกอลัสนะก็คือตัวอย่าง Resident Evil 8 เนี่ยกอลัสเนี่ยทำใจแล้วแหละคือมันมีทั้งมนุษย์หมาป่าทั้ง <laughs> คือกอลัสนึกว่าแบบ นั่งดู The Blair Witch Project อะไรประมาณเนี้ยเออมันมันเหมือนกลับไปในยุคแบบ มันเหมือนยุคล่าแม่มดอะ feel มันเหมือนยุคล่าแม่มดอะเออมันไม่เหมือนอาวุธชีวภาพแล้วอะแต่ว่าก็ก็ทำใจแล้วแหละกับทิศทางเกมนะที่กอลัสเคยรักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะเป็นยังไงเนี่ยกอลัสก็ขอรอคิดอีกทีนึงแล้วกันนะหลังจากที่เล่นแล้วเดี๋ยวก็จะมาบอกอีกทีว่าเฮ้ยเราคิดว่าสมควรมันจะนับชุดนี้เข้าทำลายหลักไหมดีหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเกมออก เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดนะก็คือตอนนี้คริสของฉันเนี่ยไม่เป็นไทรอยด์แล้ว คือตอนภาคเจ็ดโดดลงมาเนี่ยไทรอยด์มากคือคือลงมาแบบ ผอมแห้งแรงน้อยหน้าตอบตาโปนคือเป็นโรคไทรอยด์อะคิดไทรอยด์เลยอะนะแต่พอภาคนี้กลับมาเหมือนเดิมคือพี่คริสเนี่ยไม่รู้แบบเปลี่ยนมากเลยเดี๋ยวล่ำเดี๋ยวผอมเดี๋ยวตาโปนเดี๋ยวแบบน่าจะเป็นโรคหนักมากอะค่ะ <laughs> นะคะ ก็จะบอกว่าเก่าแล้วเนี่ยเป็นผู้ชอกช้ำหลังจากภาคหกไปแล้วนั่นเอง คือจะบอกก่อนว่า คือ Resident Evil ภาคเจ็ดกับภาคภาคแปดอะเกาลัดมองว่ายังไงมันก็คือการส่งเสริมการขายอะมันมันเหมือนกับการส่งเสริมการขาย วี อาร์ แล้วพอมันเป็นช่วงรอยต่อมันก็เลยเอามาใส่ใส่ในในใน เพลย์ ห้า เนี่ยลงมาแล้วก็แบบ ต่อให้มันเป็นภาคแปดแล้วก็อาจจะทำพยายามทำให้อีธานตายเพื่อที่มันจะได้จบในเรื่องอีธานแล้วไปต่อแบบให้กลายเป็น Resident Evil ภาคหลักไปอะไรแบบเนี้ยนะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกรันนะส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่คิดว่ายังไงก็ลองคิดดูแต่ส่วนที่แบบบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันให้ความรู้สึกน่าเล่นนะมันเหมือนภาคสี่อะไรเงี้ยซึ่งกรันว่าภาคสี่เนี่ยมันมันยังยังมีความกึ่งแบบ มันมันมันยังมีความเป็นไปได้อะที่มันอาจจะเจอหมู่บ้านที่มันในเกาะในอะไรที่มันมีลักษณะแบบนั้นอะมันอาจจะมีแต่ภาคนี้มันดูเหมือนแบบมันดูเหมือน Blair Witch อะมันเหมือนแบบมีมนุษย์หมาป่ามี <laughs> มัน feel มันเหมือนมันไม่ใช่แบบ มันมันไม่ใช่ Resident Evil อะมันเหมือน Blair Witch Project หรืออะไรแบบเนี้ยมากกว่าส่วน เมื่อกี้จะบ่นเรื่องอะไรนะ เออ ส่วน Resident Evil ภาคแบบว่า คือตัวละครหลักอะตอนนี้มันมันหายไปหมดเลย มีพี่คริสตัวเดียวละ ที่แบบพยายามโผล่มาเพื่อเพื่อจะเป็นจุดขายอย่างเดียวค่ะ เอาคริสมาเป็นจุดขายรัวๆอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็แบบ ก็ต้องรอดูอะว่ามันจะเป็นยังไง แต่แต่สำหรับก่อนแล้วนะ คือ Resident Evil เจ็ด กับ แปด เนี่ย ที่เล่น Resident Evil เจ็ด มาเนี่ย มันไม่ใช่เกมไม่ดีนะ เกมอ่ะมันดี คือมันอ่ะสนุกนะ มันน่ากลัว มันหลอน มันมันแบบตื่นเต้นดี แต่ว่า ถ้ามันมันถ้ามันไม่ได้อยู่ในซีรีส์เนี้ยไง คือเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องอะไรมันก็ดีอ่ะ โอเค คือมันโอเคอ่ะ แต่แต่ด้วยความที่ว่าเก่าแล้วไม่รู้สึกว่ามันคือ Resident Evil อ่ะ รู้สึกว่ามันมันคือเกมอื่นที่ไม่ใช่ Resident Evil ถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในซีรีส์ Resident Evil นะ ถือว่ามันเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยอะที่มันมีธีมมีอะไรแบบดีอะแต่พอมันไปอยู่ใน Resident Evil เนี่ยมันกลายเป็นแบบ มันมันจะแบบจะจะดูเป็นเหมือนมันมันจะเป็น Blair Witch อะ <laughs> มันกึ่งแบบ Blair Witch Project อะแล้วยิ่งภาคแปดมานี่คือแบบวิลเลจมาแล้วแบบมาใช้คำว่าให้ตรงให้เป็นแปดนี่คือแบบ มันเหมือน Blair Witch Project มากอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยก็คือต้องรอดูต่อไปอะเพราะมันดูแบบ เกมอะสนุกไหมมันน่าจะสนุกนะ แต่ถามว่ามันจะแบบเป็นเหมือนแบบ Resident Evil เหมือนภาคทำลายหลักไหมก็แล้วว่าก็คงไม่เหมือนแล้วแหละนะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยสนุกไหมสนุกนะ น่าจะสนุกดูจากท่าทางแล้วอะแต่ถ้าแต่ถ้าถ้าจะว่ามันจะอยู่ในซีรีส์เหมือนจะแบบ ถ้าเราเอามันมาเรียงกันทุกภาคอะแล้วให้คนที่เขาแบบ เห็นสภาพแล้วจิ้มจิ้มเนี่ย ถ้าคนที่ไม่รู้อะเอาเอาแค่ภาพหรือเอาแค่ส่วนหนึ่งมาจิ้มจิ้มไม่ดูอะเอาให้ trailer เนี่ย คือแบบถ้าไม่ขึ้นว่า Resident Evil เนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าเป็น Resident Evil จริงไหม เออเพราะนั้นอันเนี้ยก็คือเกมอะอย่างภาคเจ็ดเนี่ยมันดีนะ แต่แค่ว่ามันมันใช้คำว่า Resident Evil แล้วมันก็เลยให้ความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่เหมือน Resident Evil เลยอะไรประมาณเนี้ยนะมันก็นั่นแหละการส่งเสริมการขาย วี อาร์ ไงนะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดกับเรื่องการดิว เซ็นสัญญาอะไรดิวอะไรแบบเนี้ยเนาะ นะเพื่อที่จะได้ขายของนั่นเองนะเพราะนั้นเราก็ต้องมาดู Capcom กันต่อไปนะคะว่าพี่ Capcom เนี่ยเขาจะทำ อะไรต่อไปอีกนะ คือส่งเสริมการขายรัวๆอ่าโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนนั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วครั้งหน้าก็จะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ